ตำบลวัดขนุนมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม และทางด้านทิศตะวันออกเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทย โดยมีเนื้อที่ สามสิบสามจุดห้าสอง ตารางกิโลเมตร มีระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอสิงหนครประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ แปด หมู่บ้าน คือ หมู่ที่หนึ่ง บ้านดีหลวง หมู่ที่สอง บ้านวัดขนุน หมู่ที่สาม บ้านมะขาม หมู่ที่สี่ บ้านหนองหอย หมู่ที่ห้า บ้านบ่อปริง หมู่ที่หก บ้านขนุน หมู่ที่เจ็ด บ้านชายเล และหมู่ที่แปด บ้านวัดวาด ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของชาวตำบลวัดขนุน ซึ่งมีทั้งการทำนาข้าว การทำสวนผลไม้ และไม้ผลต่างๆ รวมถึงการเลี้ยงแพะ การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงหมู การทำประมงชายฝั่งของบ้านชายเล ชาวตำบลวัดขนุน มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นมิตร อันถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่แสนประทับใจของแขกผู้มาเยือนอย่างไม่รู้ลืม ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของนายประภัยเพชรสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน โดยมีนายกระจ่างโกธโน และนายสวัสดิ์โชติมณี ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายอดุลศักดิ์หวังนุรักษ์ ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายณรงค์ต้องมิตร ดำรงตำแหน่งประธานสภาอบต นายพิเชษฐ์รัตนไพบูลย์ ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาอบต และมีสมาชิกสภาอบตจำนวน สิบหก คนโดยนายพัชรณัฐ ดุลยพัฒน์ ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน นายเถลิงศักดิ์เจริญวงศ์ ดำรงตำแหน่งรองปลัดอบตวัดขนุน องค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน แบ่งส่วนราชการออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ หนึ่ง สำนักปลัด สอง ส่วนการคลัง สาม กองช่าง สี่ ส่วนการศึกษา ด้วยคณะผู้บริหารที่นำโดยนายประภัยเพชรสุวรรณ มีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน ที่เอื้ออำนวยประโยชน์สุข และขจัดปัดเป่าความทุกข์ยาก ความขาดแคลนของประชาชนในตำบลวัดขนุน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นอย่างดี เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นจากทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาออกเป็นเจ็ดด้าน ดังนี้ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านอาชีพ เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ดำเนินการโดย อุดหนุนกลุ่มอาชีพทางการเกษตร เช่นปุ๋ยและอาหารสัตว์เป็นต้น รวมถึงการจัดทำโครงการส่งเสริมการเกษตร การอุดหนุนสมาคมอปท เพื่อช่วยเหลือชาวประมงพื้นบ้านชาวสงขลา โครงการฝึกอบรมอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โครงการอุดหนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ โครงการศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียง สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ดำเนินการโดย ก่อสร้างปรับปรุงเส้นทางคมนาคม ทั้งถนนหนทางและคูระบายน้ำ รวมถึงการขุดลอกคูคลอง เพื่อความสะดวกและปลอดภัย ในการสัญจรของพี่น้องประชาชน การพัฒนาระบบการผลิตน้ำประปาที่ได้มาตรฐาน และให้บริการครอบคลุมทุกชุมชน การซ่อมแซมและขยายเขตไฟฟ้าส่องสว่าง ทั่วทุกพื้นที่เป็นต้น สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ดำเนินการโดย สร้างจิตสำนึกประชาชน ให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการป้องกันมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และจัดทำโครงการกำจัดขยะในพื้นที่ ให้มีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม สี่ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านคุณภาพชีวิต การศึกษา สาธารณสุข ดำเนินการโดย จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติมอบบ้านท้องถิ่นไทย เทิดไท้องค์ราชัน สร้างบ้านแก่ประชาชนผู้ยากไร้ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยไฟไหม้ เพราะการศึกษาคือหัวใจของการพัฒนา ซึ่งคณะผู้บริหารได้ให้น้ำหนักความสำคัญในการพัฒนาไม่น้อยไปกว่าด้านอื่นๆ ที่เน้นการวางรากฐานการศึกษาอย่างมีคุณภาพ แก่ลูกหลานชาวตำบลวัดขนุน จึงจัดโครงการสนับสนุนอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่ทั้งสามแห่ง รวมถึงโครงการอาหารกลางวัน และโครงการอาหารเสริมนมของโรงเรียนในเขตพื้นที่ เช่นโรงเรียนวัดหนองหอย โรงเรียนวัดขนุน โรงเรียนวัดวาด และโรงเรียนบ้านขนุน โครงการสวัสดิการสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ผู้พิการ โครงการอุดหนุนกาชาดจังหวัด โครงการลูกรอดแม่ปลอดภัย โครงการพ่นหมอกควันเพื่อป้องกันไข้เลือดออก โครงการจัดเก็บข้อมูลจปท.ตำบลวัดขนุน โครงการอุดหนุนอสมทั้งแปดหมู่บ้าน ตามโครงการจัดทำแผนสุขภาพภาคประชาชน โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการสนับสนุนการกีฬาเพื่อจัดแข่งขันกีฬาต่างๆ รวมถึงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชน โครงการจัดซื้อวัสดุการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่ โครงการอุดหนุนโรงเรียนวัดวาด ตามโครงการเสริมทักษะทางวิชาการ โครงการอุดหนุนศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลวัดขนุน โครงการอุดหนุนชมรมผู้สูงอายุ โครงการสมทบกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล ห้า ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชนและการรักษาความสงบเรียบร้อย โครงการจัดซื้อน้ำยาเคมีพร้อมถังดับเพลิง โครงการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล โครงการทีมกู้ภัยตำบลวัดขนุน โครงการเยาวชนวัยใสห่างไกลอบายมุข โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
หก ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำเนินการโดย อุดหนุนวัดหนองหอยสร้างศาลาอเนกประสงค์ อุดหนุนวัดขนุน ประเพณีชักพระ โครงการวันกตัญญู โครงการแห่เทียนพรรษา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาทุกศาสนา เจ็ด ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมืองและการบริหารจัดการที่ดี
โดยคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ตามชุมชนต่างๆ เพื่อรับรู้ถึงปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนในทุกมิติอย่างแท้จริง รวมถึงการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การวางแผนพัฒนา การตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการบริหารและการปกครองสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มพลังมวลชนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ส่งเสริมสนับสนุนการปรับปรุงและพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับบุคลากร และสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน รวมถึงการสมทบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่นเป็นต้น
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ชาวตำบลวัดขนุนทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมเข้ามาเป็นผู้บริหาร ดูแลตำบล ก็อย่างที่เคยบอกเล่ากับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นตอนเป็นนโยบายนะครับ หรือบอกเล่า พูดคุยกันนะครับ เรื่องทุกอย่าง ที่เคย รับปากกับพี่น้องไว้นะครับ ว่าจะดูแลอย่างดี ทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปัญหาปากท้อง เรื่องการศึกษาของเด็ก เรื่องกลุ่มอาชีพ เรื่องภัยพิบัติต่างๆ ผมกับผู้บริหารตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะดูแลเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ และก็พี่น้องมั่นใจได้เลยว่า สี่ ปีที่พี่น้องให้โอกาสตรงนี้นะครับ จะดูแลพี่น้องให้ดีที่สุด ผมให้คำมั่นสัญญาครับ
ครับผม ผมในฐานะของปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุนนะครับ ก็ขอพูดในประเด็นที่ว่าการนำนโยบายของ ผู้บริหารนะครับ คือท่านนายกนะครับ มาสู่การปฏิบัติ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนนะครับ การที่ทำตรงนี้นะครับ การนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติ จริงๆ อุปสรรคปัญหามันก็มีนะครับ อย่างเช่นว่านโยบาย ที่เรารับมานะครับ มันอาจจะไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นอุปสรรค อย่างอุปสรรคการรับนโยบายจาก ส่วนภูมิภาคส่วนกลางก็เหมือนกันครับ บางทีบางนโยบายมันก็ ไม่ได้เข้ากับทางท้องถิ่นเรานะครับ ประเด็นสำคัญก็คือนะครับ หลักการทำงานของผมนะครับ ก็พยายามกระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้น้องๆ แต่ละคนนะครับ ซึ่งเป็นฟันเฟืองขององค์กรนะครับ ก็พยายามเคลื่อนไหวตัวเองอยู่ แอคทีฟตัวเองนะครับ ก็เพื่อที่จะให้การแก้ปัญหาไปเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับ และเป็นไป ด้วยความถูกต้อง แล้วก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้ในที่สุดนะครับผม
ด้วยคณะผู้บริหารที่นำโดยนายประภัยเพชรสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดขนุน พร้อมด้วยพนักงานทุกคน มีความมุ่งมั่น ที่จะนำพาตำบลวัดขนุน ให้เป็นที่ยอมรับจากทุกองค์กร ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน และเป็นองค์กรที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ดั่งวิสัยทัศน์ที่ว่า
อบต วัด
สาธารณูปโภคมีมาตรฐาน
ขอขอบคุณพี่น้องด้วยใจ
ส่งเสริมการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต
กิจกรรมร่วมแรงร่วมใจ
รักษาสิ่งแวดล้อม
วัดขนุนก้าวไกลสู่การพัฒนา
อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น
ด้วยยึดหลักตามปรัชญา ด้านการศึกษานำพาเจริญ การงานอาชีพเร่งรีบดำเนิน เศรษฐกิจเจริญ ทั่วทุกชุมชน